เคยเห็นขบวนแห่ในงานแต่งงานไทยใช่ไหมครับ ที่มีสีสันสดใสเสียงกลองดังสนั่น นั่นแหละครับ ขันหมาก แต่เคยสงสัยกันไหมว่าเบื้องหลังความสนุกสนานสวยงามพวกนั้นเนี่ยมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ โอเคครับ เราจะเริ่มดูกันตั้งแต่ทำไมมันถึงไม่ใช่แค่ขบวนแห่ธรรมดาธรรมดา และมันคือการประกาศอะไรให้ใครรู้บ้าง ของแต่ละอย่างที่เขาถือกันมาเนี่ย มันมีความหมายอะไร และแต่ละภาคในไทยเขาทำเหมือนกันหรือเปล่า และที่สำคัญคือ ในยุคนี้แล้ว ประเพณีนี้ยังสำคัญยังไงอยู่ครับ พอพูดถึงขันหมากนะครับ ภาพที่ลอยมาเลยก็คือเสียงดนตรีคึกคัก คนเต้นกันสนุกสนานใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ ทุกย่างก้าว ทุกของที่ถือมาในขบวนแห่เนี่ยมันคือการแสดงเชิงสัญลักษณ์เลยนะ เป็นเหมือนบทละครที่บอกเล่าเรื่องราวความผูกพันที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ แล้วไอ้ความหมายที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพสวยๆที่เราเห็นกัน เอาจริงๆ นะครับ หัวใจของขบวนขันหมากเนี่ยมันเรียบง่ายมากๆ เลยนะ มันคือการประกาศให้สังคมให้ทุกคนได้รับรู้ว่า เฮ้ คนสองคนนี้กำลังจะสร้างครอบครัวกันแล้วนะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องทำกันแบบหลบๆ ซ่อนๆ แต่เป็นเรื่องที่น่ายินดี เป็นการให้เกียรติกันและกันอย่างสูงสุด คำที่เป็น keyword ของเรื่องนี้เลยก็คือคำว่าให้เกียรติครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการให้เกียรติครอบครัวของฝ่ายหญิง มันเป็นเหมือนการแสดงความเคารพอย่างสูงสุด และเป็นการประกาศให้ทุกคนเห็นว่า ฝ่ายชายเนี่ยพร้อมแล้วนะที่จะดูแลลูกสาวของเขาให้ดีที่สุด พิธีนี้มันก็เหมือนกับการทำให้สุภาษิตไทยที่ว่าเข้าตามตรอกออกตามประตูกลายเป็นภาพจริงขึ้นมาเลยครับ คือการทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามประเพณีให้เป็นที่ยอมรับ เพื่อให้การแต่งงานครั้งนี้เนี่ยได้รับคำอวยพรจากทุกคนในชุมชน ซึ่งเรื่องนี้ในสังคมไทยถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ตารางนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเลยครับว่า การแต่งงานที่มีขบวนขันหมากอย่างสมเกียรติเนี่ยมันต่างกับการหนีตามกันไปยังไงในสมัยก่อน ในสมัยก่อนเนี่ยการหนีตามกันถือว่าไม่ให้เกียรติครอบครัวฝ่ายหญิงมากๆ ดังนั้นขันหมากจึงเป็นเหมือนการประกาศศักดิ์ศรีของทั้งสองครอบครัวให้ทุกคนได้เห็นครับ ทีนี้รากฐานความเชื่อของพิธีขันหมากเนี่ยมันไม่ได้มาจากที่เดียวนะครับ แต่มันเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวของความเชื่อหลักๆ 3 อย่างเลย มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆ นะครับ ศาสนาพุทธจะให้หลักคิดภาพใหญ่ ๆ ว่าทำไมเราถึงควรมีชีวิตคู่ที่ดี ในขณะที่ความเชื่อพื้นบ้านเนี่ยจะให้เหมือนกับเป็นคู่มือปฏิบัติเลยว่า จะทำยังไงผ่านของต่างๆ ผ่านพิธีกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่จับต้องได้อย่างความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ อะไรแบบนี้ครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงช่วงที่สนุกที่สุดช่วงหนึ่งเลย เรามาลองสวมบทเป็นนักถอดรหัสกันดีกว่าครับ เพราะของทุกชิ้นในพานขันหมากเนี่ย ขอบอกเลยว่าไม่ได้เลือกมามั่วๆนะครับ แต่ละอย่างมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่ทั้งนั้น
หลักๆ แล้วนะครับ ของในขบวนจะถูกจัดเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือพานขันหมากเอก ซึ่งเป็นของสำคัญมากๆสำหรับการสู่ขออย่างเป็นทางการ กับพานขันหมากโท ที่เป็นเหมือนเครื่องอวยพรต่างๆสำหรับอนาคตของคู่บ่าวสาวครับ
มาดูตัวอย่างกันชัดๆนะครับ ในพานเอกที่เป็นของสำคัญเนี่ย ก็จะมีพวกหมากพลูที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นเจรจา มีพวกธัญพืชมงคลเพื่อความเจริญงอกงาม และแน่นอนสินสอดที่แสดงถึงความพร้อมของฝ่ายชาย ส่วนพานโทที่เป็นของอวยพรก็จะมีอย่างเช่น ต้นกล้วย ต้นอ้อย ซึ่งก็คือคำอวยพรให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง ชีวิตคู่หวานชื่นราบรื่นอะไรทำนองนั้นล่ะครับ และถ้าเราพูดถึงเรื่องสัญลักษณ์ในพิธีแต่งงานไทยแล้วเนี่ย มีตัวเลขหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำคัญมากๆ นั่นก็คือเลข 9 ครับ เอ๊ะแล้วทำไมต้องเป็นเลข 9 ง่ายๆเลยครับ เพราะในภาษาไทยเนี่ยคำว่า 9 มันไปพ้องเสียงกับคำว่า ก้าว ที่แปลว่าก้าวไปข้างหน้า ความก้าวหน้าไงครับ เพราะฉะนั้นขนมมงคลทั้ง 9 อย่างนี้ ก็เลยเป็นเหมือนคำอวยพรมันหวานให้คู่บ่าวสาวมีแต่ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต มีความรักที่ยืนยาวเหมือนฝอยทอง และมีคนคอยสนับสนุนเหมือนเม็ดขนุนนั่นเองครับ
ถึงแม้ว่าแก่นหลักของประเพณีจะเหมือนกันนะครับ แต่ขอบอกเลยว่าขันหมากทั่วประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ แต่ละภาคก็มีรายละเอียด มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจแตกต่างกันไป เราลองไปดูกันครับ
โดยทั่วไปแล้วนะครับ พิธีก็จะเริ่มจากการตั้งขบวนของฝั่งเจ้าบ่าว แล้วก็จะเคลื่อนขบวนมาจนถึงด่านที่เรียกได้ว่าสนุกที่สุดของงานเลย นั่นก็คือการกั้นประตูเงินประตูทอง ที่ฝ่ายชายต้องพิสูจน์ตัวเอง ต้องฝ่าด่านเพื่อนเจ้าสาวไปให้ได้ พอผ่านไปได้แล้วก็จะเข้าสู่ช่วงการสู่ขออย่างเป็นทางการ และปิดท้ายด้วยการมอบสินสอดเพื่อขอบคุณครอบครัวเจ้าสาวครับ ถ้าเราขึ้นไปทางภาคเหนือหรือแถบล้านนานะครับ จะเห็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากเลยคือ เจ้าบ่าวจะถือดาบมาในขบวนด้วย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อว่าเขาพร้อมที่จะเป็นผู้พิทักษ์ปกป้องครอบครัวใหม่ของเขาครับ ขยับมาที่ภาคอีสานกันบ้างครับ ที่นี่เขาจะให้ความสำคัญกับพิธีสู่ขวัญมากๆเลย ซึ่งเป็นพิธีเรียกขวัญเพื่อความเป็นสิริมงคล ถือเป็นหัวใจของงานแต่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมที่มีรักร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวด้วยครับ ส่วนในวัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ เราก็จะเห็นการผสมผสานสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆเข้ามา เช่นการใช้สีแดงสดที่สื่อถึงความโชคดี ความสุข แล้วก็จะมีหลักการสำคัญเรื่องการแลกเปลี่ยนของกำนัล คือฝ่ายหญิงก็จะมอบของขวัญตอบแทนกลับไปด้วยครับ มาถึงคำถามสำคัญของยุคนี้เลยครับ ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วไปหมดแบบนี้เนี่ย ประเพณีเก่าแก่อย่างขันหมาก จะปรับตัวยังไงให้อยู่รอด และยังคงความหมายที่ดีงามเอาไว้ได้ในศตวรรษที่ 21 ถ้าให้สังเกตนะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ อยู่ 3 อย่างเลย อย่างแรกคือเรื่องหน้าตา พานขันหมากก็จะดูโมเดิร์นขึ้น เรียบง่ายขึ้น 2 คือเรื่องเวลา จากพิธีที่อาจจะใช้เวลาหลายวัน ก็ถูกรวบรัดให้จบในวันเดียวที่โรงแรม เพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ และสุดท้ายคือจุดโฟกัสครับ ที่ช่วงสนุกๆ อย่างการกั้นประตู กลายเป็นไฮไลท์ที่คนนิยมถ่ายรูป ถ่ายคลิปลงโซเชียลมีเดียกันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับว่าขบวนขันหมากเนี่ยมันไม่ใช่ของที่ถูกสตัฟไว้ในพิพิธภัณฑ์นะ แต่มันเป็นวัฒนธรรมที่มีชีวิตจริง ๆ มันปรับตัวมันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ซึ่งนี่แหละครับที่สะท้อนให้เห็นว่าวัฒนธรรมไทย มันมีชีวิตชีวาแล้วก็สร้างสรรค์แค่ไหน
และถึงแม้ว่ารูปแบบภายนอกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่แก่นแท้หัวใจของขันหมากยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย นั่นก็คือมันยังคงเป็นพฤติกรรมที่ทรงพลังมากๆ ในการเปลี่ยนคนสองคน ให้กลายเป็นครอบครัวใหม่ที่ได้รับการยอมรับจากสังคมอย่างสมบูรณ์
และสุดท้ายนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้กับเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไหนก็ตามในโลก เมื่อประเพณีต้องเดินทางไปพร้อมกับกาลเวลา เราจะเลือกเก็บความหมายส่วนไหนไว้ แล้วจะส่งต่อคุณค่าอะไรให้กับคนรุ่นต่อไป